อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ไม่เจอกันสนานเนาะกับป๊าโจ้สอนตีลายเนาะ ก็โอ้โห ผมก็ไม่ได้เข้ามาฉามาสอนน่าจะประมาณเกือบเกือบปีละก็บอกตรงๆเลยว่าก็ไปเล่นคริปโตเนาะก็ใช้เวลาศึกษาค่อนข้างเกือบจะหนึ่งปี แล้วก็ช่วงนี้ก็อย่างที่รู้เนาะว่าเหรียญมันมีการเปลี่ยนแปลงหรือแบบว่าอ่าเป็นการแบบว่าเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เนาะมันก็เลยทำให้เกิดกระแส ต่างๆขึ้นมาทำให้บางคนอาจจะแบบผิดหวังแต่ต้องบอกก่อนเนาะว่าคนที่จะเล่นนะครับต้องต้องเป็นเงินเย็นจริงๆนะเท่าที่ผมศึกษามานะครับก็ต้องเป็นเงินเย็นจริงๆถึงจะเล่นได้เนาะโอเคก็มาเข้าเรื่องของการตีลายดีกว่าเนาะของเราวันนี้ผมมาตีลายของอ่าเป็นลายของญี่ปุ่นผมจำไม่ได้ละว่า ไอ้ลายอันเนี้ยมันชื่อว่าอะไรถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์ผมหน่อยเนาะก็อย่าลืมอ่าก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามผมหน่อยแล้วก็ subscribe ผมหน่อยเนาะโอเคครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยก่อนอื่น เวลาตีลายประเภทนี้ครับที่เราเห็นลายอย่างเงี้ยครับลายลายแบบนี้ก็คือเราจะต้องตีจากข้างหลังมาข้างหน้าใช่ไหมบางคนอาจจะคิดว่าก็ข้างหลังมันเป็นแค่ลายแค่ตรงนี้เองเห็นไหมลายแค่ตรงสีเทาๆตรงนี้เองเราก็ตีตามตีตามของมันไปก็ได้นี่นาใช่ไหมครับว่าสมมติบางคนจะตีลายก็คือเขาก็อาจจะมองแบบว่าก็ลายเทาๆอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ตีตีไปตามสภาพที่เราเห็นใช่ไหมครับ ตีอย่างนี้ก็ได้ครับก็คือเหมือนที่เราตีเหมือนปกติที่ทั่วไปเนาะ บางคนก็จะตีลักษณะแบบนี้ใช่ไหม ก็ได้นะครับไม่ไม่ได้ผิดอะไรเนาะในการตีลักษณะแบบนี้ สมมติเราตีแบบนี้เนาะโอเคเราก็จะได้ลายลายแบบนี้มาเห็นไหมก็ได้ครับก็อีกแบบหนึ่งที่ผมจะมาสอนก็คือว่า ทั้งสองอย่างยังไงก็ได้นะครับสมมติตีลายแบบนี้ก็ได้อ่ะผมผมผมลบทิ้งไปเนาะ อีกแบบหนึ่งถ้าเกิดให้มันง่ายขึ้นนะครับท่านก็ตีเป็นวงกลมเลยเพื่ออะไรเพื่อท่านจะได้ใส่ขอบตรงนี้เห็นไหมมันมีขอบตรงนี้ด้วยเอาไว้ไปทำอะไรไว้ปักอาร์มไว้เก็บงานให้มันเกิดความเรียบร้อยเกิดขึ้นเนาะเราก็ตีเป็นวงกลมโดยใช้คำสั่งตัวนี้เนาะที่เป็นวงกลมเนาะก็คือเราก็ตีเป็นวงกลมเลย เราก็ convert ตัวนี้เนาะ เมื่อกี้ผมดันเป็น double นะครับ ผมแปลงตัวนี้ convert ให้มันเรียบร้อยให้มันเป็นวงกลมขึ้นมาโอเค จากนั้นผมก็ไป อ่าจากนั้นผมก็ไปทำไงต่อผมก็ไปทำขอบเนาะอ่าผมใส่สีเทาก่อน ใส่ขอบให้มัน เพิ่มขอบขนาดใหญ่ขึ้นมาเนาะ เห็นไหมเราก็จะได้ขอบโดยอัตโนมัติและเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็มาจัดให้มันเข้าที่เข้าทางเนาะว่าให้ขนาดตรงเนี้ยมันเข้าที่เข้าทางตามไซส์ของเขา หรือ จะไม่จะเล็กกว่าใหญ่กว่าก็ได้นะครับ โอเค สมมติประมาณนี้เนาะ ผมก็จะได้แล้ว เห็นไหมว่าผมก็จะได้พื้นหลังขึ้นมาเป็นสีเทาขึ้นมาใช่ไหม ขอบเป็นสีขาวไปแล้วก็เปลี่ยนขอบหน่อย เห็นไหม เราก็เปลี่ยนขอบเป็นสีขาว พอเสร็จปุ๊บ เราทำยังไงต่อ เราก็ไล่จากข้างหลังมาข้างหน้าถูกต้องไหม เราได้สีเทามาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มาตีเป็นสีดำถูกต้องไหมครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาตีสีขาว เราค่อยมาเจาะรูตรงนี้อีกทีหนึ่งใช่ไหม อ่ะ มาดูกันต่อ ผมก็เปลี่ยนเป็นสีดำ เป็นไงบ้างครับทุกท่านสบายดีไหมเอ่ย ไม่เจอกันผมตั้งนาน ไม่ ไม่ได้ฟังเสียงผมตั้งนาน ไม่รู้ว่าคิดถึงกันไหม อ่า ยังไงก็ส่งเสียงทักทายผมหน่อยเนาะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาเรื่อยๆนะช่วงนี้ อ่า กลับมาแล้วครับ กลับมาเนาะ โอเค ผมได้มาเรียบร้อยแล้ว อ่า ผมได้มาเรียบร้อยเห็นไหม ผมก็จะได้พื้นมา เสร็จปุ๊บ ผมก็จะได้ใบหน้ามาเรียบร้อยแล้ว พอเสร็จปุ๊บ ผมทำยังไงต่อ ผมก็ทำหน้าสีขาวตรงนี้ใช่ไหม เพราะว่ามัน ตรงสีขาวเนี่ยมันอยู่เหนือ เหนือผม เหนือตรงผ้าคลุมด้านหลังใช่ไหม ผมก็ใช้เหมือนเดิม สีอะไรดี สีขาวใช่ไหม ได้มาเรียบร้อยแล้ว พอเสร็จปุ๊บ ผมทำไงต่อ ตัวนี้มันมีช่วง ช่วงตาใช่ไหม มันมีการ การเจาะเนาะ อ่า ผมก็เจาะช่วงตาขึ้นมา อันไหนมันไม่เรียบร้อยเนาะ เราก็ไปแก้ไขเขาเนาะ เมาส์ผมก็ยังไม่ได้เรื่องเหมือนเดิมอะเนาะ <laughs> ผ่านมาหลายปีเห็นผมบ่นหลายๆคลิปเนาะว่า เมาส์มีปัญหามีปัญหาก็เอาตังค์ไปเล่นเหรียญเป็นแสนได้เนาะเอาตังค์ไปซื้อเมาส์ตัวละพันกว่าบาทเนี่ยไม่มีไม่ซื้อนะ <laughs> เป็นเรื่องเรื่องปกติของแบบว่า คนคนเล่นนะเนาะโอเคเข้าใจเข้าใจ เรียบร้อยละได้มาแล้วครับ เห็นไหมพอเสร็จปุ๊บ เราก็ทำไงต่อเราก็แต่งเติมสีหน้าให้เขาใช่ไหมครับอ้าวลืมปากอันหนึ่งเนาะ อ่าได้มาแล้วได้มาแล้วจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ตีใบหน้าให้เขานะครับ ใบหน้าตัวนี้สีอะไรสีเทาใช่ไหมอ่าเทาประมาณนี้ จะใช้ตัว Compact Fill หรืออะไรก็ได้นะครับที่เราถนัดเนาะในการตีลาย เอาใหม่เอาใหม่ อย่างที่บอกครับว่า ซ้ายกับขวามันเหมือนกันนะเนาะผมก็ copy มาเหมือนกันเลยอ่าเราได้มาเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราทำต่อข้างบนใช่ไหมสีม่วงๆเนาะ สีม่วงอยู่ไหนหน้านี้อ่าได้สีม่วงมาแล้ว อ่าซ้ายกับขวาเหมือนกันนะเนาะเราก็ ย้ายมา สลับด้าน สลับด้านอะไรเนาะอันนี้ปะ โชะอ่าอันนี้แหละ โอเค ได้มาละจากนั้นเราก็ทำข้างล่างต่อ ไม่เจอกันนานอย่าเพิ่งทิ้งกันนะครับก็มีอะไรก็ทักทายกันได้เหมือนเดิมเนาะก็พูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับ อ่าได้มาผมก็ได้มาอีกอันนึง เห็นไหมเพราะสองด้านส่วนใหญ่จะเหมือนกันเนาะแล้วก็พลิกด้านโชะอ่าเราก็ได้มาละ เห็นไหมพอเสร็จอ่าเหลือข้างเหลือข้าง ได้มาแล้ว พอเสร็จปุ๊บมีคำถามต่อใช่ไหม ว่า อ้าว อย่างนี้เวลาตีลายอย่างนี้พอดีมันไม่เปลืองฝีเข็มหรอ เห็นไหมว่าตรงนี้เป็นในเมื่อมันเป็นวงกลม ไม่จำเป็นจะต้องปักพื้นที่ตรงนี้ถูกต้องไหม ไม่จำเป็นจะต้องปักพื้นที่ตรงนี้ เราก็ทำการยังไง เราก็ทำการ overlap มันก็คือ remove เนาะ remove overlap ตัวนี้เข้านะครับ เราก็กดที่หนึ่งเห็นไหม ใช้ตัวนี้นะ แล้วกดที่หนึ่งปึ้ง แล้วกดโอเค อ่า เห็นไหม เรามาดูกัน อ่า ผมเอาออกมาให้ดู เห็นไหม ตรงนี้มันก็หายไปทันที เพราะว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องปักเนาะ เราก็ทำการ overlap ก็คือจัดการของมันได้เลยนะครับ โดยอัตโนมัติ โดยเครื่องไม้เครื่องมือมัน เหมือนกันครับ สีดำเห็นไหม สีดำเห็นไหม มันเป็นพื้นที่เต็ม พื้นที่สีขาวไม่มีความจำเป็น เราก็ทำการ overlap เขาก็ได้นะครับ เราก็เหมือนเดิม เราก็กดที่หนึ่ง เราก็ทำการ overlap เขา กดโอเค อ่า แค่นี้เองครับ เห็นไหม มาดู ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ไม่มีความจำเป็นที่ต้องปัก เพราะมันปักสีขาวถูกต้องไหม เราก็ทำการ overlap เขาเห็นไหม มันก็ทำการปักขึ้นมาโดยง่ายๆ แค่นี้เองเห็นไหม เราก็จะได้ ลายออกมาโดยที่แบบว่าไม่ต้องไปจ้างตี ไม่หลักการเข้าใจกันง่ายๆเนาะ โอเค เราก็ที่เหลือภาษาญี่ปุ่น เราก็ตีตีกันแบบไหนดีเอ่ย ใช้เส้นรันก็ได้นะครับ หรือจะถนัดใช้ตัว คำสั่ง input A ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เราเนาะว่าเราจะถนัดคำสั่งไหนเนาะ ใช้สีขาวใช่ไหมอ่า บางทีภาษาญี่ปุ่นผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่า เขา ลากจากไหนไปไหนก่อนนะครับ เราก็ตีตามความเข้าใจเราเนาะ จริงๆมันต้องลากจากตรงนี้ใช่ไหม ผมไม่มั่นใจนะครับ ก็ จริงๆเวลาปักถามว่า มันเป็นอย่างเงี้ย มันปักได้ไหม จริงๆเวลาเวลามันปักมันก็นิดเดียวมันอาจจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำไปเนาะว่า ตัวนี้มันทับตัวนี้อะไรเงี้ยครับ จริงๆถ้าทำไม่ถูกต้องมันก็ดีกว่าแหละ แต่ทีนี้ว่าถ้ามันไม่รู้ก็ไม่เป็นไร เพราะมันไม่ใช่ภาษาเราอะเนาะ เราก็ตัดทำความเข้าใจ เดี๋ยวลูกค้าก็คงบอกเราเองแหละว่าเอ้ยมันไม่ใช่แบบนี้นะอะไรเงี้ย ยูต้อง ต้องตีลายแบบนี้อะไรเงี้ยครับ ก่อนอื่นเราก็ตีเป็นปกติที่ตามที่เราเข้าใจครับ บางทีลายบางอย่างเราอย่าไปคิดเยอะครับ บางทีคิดเยอะ เราตีลายไม่จบ แล้วมันก็ไม่ได้ไม่ได้ขายลายไม่ได้ส่งสักทีเนาะ ช่วงแรกๆเราอาจจะไม่ต้องไป ไปอะไรสักทุกอย่างอะครับ โอเค จบไหมเนี่ย เห็นไหม เราก็จะได้ลายเอามาปักและแค่นี้เองง่ายๆเองในการตีลายในการแบบว่าสร้างลายเป็นของตัวเอง ก็วันนี้ที่จะมาบอกก็คือว่าหลักการของการลงพื้นอย่างเงี้ยครับ จริงๆบางทีเราก็ ไม่ไม่ไม่ต้องไปยึดตามอะไรทั่วไปก็ได้ครับ ยึดตามความเข้าใจเรา เราใช้เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือคล่องเนี่ยครับ พอเราใช้เครื่องไม้เครื่องมือคล่องในการตีลายเนี่ย มันก็จะสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้เราแบบทำงานได้ดีขึ้น เราก็สามารถที่จะแบบว่า จินตนาการในการออกแบบในการตีลายเห็นไหมว่าอย่างเช่นอย่างเช่นตาอย่างเงี้ยครับ เห็นไหม ตาบางคนเนี่ยครับ สีดำตรงเนี้ยบางคนเอามาตีไว้ข้างนอกอ่ะเดี๋ยวผมตีให้ดู บางคนตีลายตีตาแบบนี้นะ เนี่ยครับ ถ้าลองสังเกตไหม การตีแบบลักษณะแบบนี้ครับ เวลาเราตีลายขึ้นมากับเห็นเห็นอย่างนี้ไหม มันต่างกัน เราต้องใช้จินตนาการว่าตัวเนี้ยมันคือหน้ากากที่สวมเข้าไป เพราะฉะนั้นเวลาเรานึกถึงหน้ากากสวมเข้าไปปุ๊บลูกตาที่ไหน ลูกตาอยู่ข้างในถูกต้องไหม ในเมื่อมันอยู่ข้างในท่านตีสีดำตรงเนี้ยเอาไว้ข้างนอกอย่างเงี้ย มันเอาไว้ตัวเนี้ยเอาไว้ข้างนอกอย่างเงี้ยครับ ตีมาทับเงี้ย มันก็จะดูแบบแปลกๆอะเนาะถามว่ามันโอเคไหมมันก็ดำมันก็มองเห็นใช่ตามที่ท่านเข้าใจแหละ มันก็ไม่ใช่ปัญหา มันก็โอเค แต่ทีนี้ว่า บางทีท่านจะต้องแบบใช้ จินตนาการส่วนตัวนิดนึงว่าเฮ้ย หน้ากากเนี่ยมันอยู่ข้างนอก ตามอยู่ข้างใน ตรงเนี้ยมันจะต้องเป็นรูข้างในเพื่อเข้าไปอยู่ข้างใน ฟีลลิ่งของแบบของงานเนี่ย มันจะทำให้เรา ทำให้งานมันโอเคเพิ่มมากขึ้นโดยที่แบบเฮ้ย ใช้ใช้หลักความเป็นจริงในการในการตีลาย เราจะรู้สึกว่าเอ้ยมันจะง่ายเหมือนการระบายสีในการออกแบบอะเนาะโอเคสำหรับลายนี้ก็ง่ายๆตีกันไม่ถึงห้านาทีกันตีจริงๆตีกันแป๊บๆเนาะให้เราเข้าใจว่าพื้นหลังพื้นหลังอยู่ตรงนี้ตีก่อนเนาะแล้วก็ไล่ขึ้นมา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 เป็นสเต็ปแล้วก็ตีไปทีละสีแล้วก็อย่าลืมเนาะการตีเก็บชิ้นงานมันควรจะมีขอบของชิ้นงานด้วยนะครับมันจะทำให้งานเราแบบว่ามันดูสวยขึ้นอ่าผมเปลี่ยนสีหน่อยจะได้ดูสวยขึ้นเนาะ ตึงอ่าเห็นไหม พอเราเปลี่ยนสีเห็นไหมปุ๊บมันก็จะดูให้งานมันดูแบบโอเคขึ้นเลยดูเห็นไหมว่างานมันดูแบบว่าเป็นมิติดูงานมันดูเรียบร้อยขึ้นเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เนาะผมยังไงผมก็ฝากติดตามช่องผมหน่อยนะครับขอป๊าโจ้สอนตีลายรวมถึงท่านใดอยากสนใจที่จะเรียนตีลายกับผมก็ยินดีนะครับตอนนี้ผมก็ พร้อมๆที่จะมาสอนแล้วโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับสำหรับการรอคอยมาตั้งเกือบหนึ่งน่าจะปีกว่าเลยเนาะสำหรับการรอคอยในการทำคลิปใหม่ๆโอเคครับสวัสดีครับ